โดนัลด์ทรัมป์ครับลั่นไทยแลนด์เบอร์หนึ่งเอเชียนะครับ ถือเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับที่ได้รับเสียงชื่นชมจากหลายประเทศนะครับในการรับมือกับโควิดนะครับ และล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้นำสหรัฐเนี่ยแถลงข่าวนะครับเรื่องโควิดนะครับนำผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะครับระบุว่าอเมริกันเนี่ยครองอันดับหนึ่งนะครับทั่วโลกนะครับแต่ประเทศที่รับมือกับโรคได้ดีที่สุดในโลกก็คือขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับว่าประเทศไทยแลนด์นะครับที่ติดในอันดับหกเป็นประเทศกำลังพัฒนารายเดียวนะครับที่ติดท็อป สิบ และยังเป็นหนึ่งในเอเชียนะครับการจัดอันดับนี้เป็นการวัดดัชนีความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขโลกนะครับที่เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการรับมือนะครับ ขยับมาที่ต้นเดือนนะครับเมษายนที่ผ่านมานะครับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับได้เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะและนายไมเคิลนะครับซึ่งชื่นชมมาตรการของรัฐบาลไทยนะครับส่งผลให้แนวโน้มผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยเนี่ยเป็นกราฟที่ไม่ได้เพิ่มสูงเกินไปนะครับส่วนองค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยได้กล่าวกับนายอนุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถควบคุมโรคได้ดีแล้วก็เป็นตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกนะครับซึ่งท่านทูตนะครับได้กล่าวชมกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่สามารถใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมได้นะครับหรือว่า social distancing นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีและเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมได้ดีนะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ปฏิบัติได้ดีแล้วก็สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่ได้มากเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีเสียงกังขานะครับแสดงถึงความสงสัยประเทศไทยและชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันนะว่า มาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิดกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลขที่สะท้อนออกมาเป็นความเป็นจริงนะครับขณะเดียวกันนะครับภูมิภาคในย่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียหรือว่าไทยเนี่ยต่างมีตัวเลขผู้ติดเชื้อในระดับหลักพันนะครับและผู้เชี่ยวชาญในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่านะครับตัวเลขผู้แท้จริงเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่เห็นนะครับเพราะว่าข้อจำกัดทางด้านการทดสอบนะครับเช่นชุดตรวจหรือว่าการตรวจเนี่ยไม่ได้ตรวจอย่างทั่วถึงนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวเลขที่พบเห็นแล้วก็ลงสถิติเนี่ยเป็นตัวเลขที่ได้ตรวจเชื้อจริงๆแต่ก็มีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและนี่คือสถานการณ์นะครับที่ทั่วโลกมองประเทศไทยนะครับว่า รับมือกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ได้ดีอย่างไรนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยละแล้วก็มีความคิดเห็นว่าเราควรจะปลดล็อกหรือว่าควรจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปนะลงมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ